สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ พบกับเราสองคนอีกครั้ง
สองคนอีกครั้ง ผมเหมาเป๋าตุง
ไมตี้น้อย
นะครับ สำหรับช่วงนี้นะครับบรรยากาศที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลของเรานะครับ ก็จะคล้ายๆ
ก็อาจจะดูหนาวหนาว
ครับผมเหมือนกับอยู่ที่ทางแถบ
ตะวันออกเฉียงใต้
ของยุโรปนะฮะแล้วเรายืนท่ามกลาง หุบเขาทางสวิตเซอร์แลนด์วันนี้นะครับช่วงบรรยากาศหนาวๆแบบนี้นะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราก็จะมีรถนะครับสวยๆเดิมๆนะฮะ
รถครอบครัว
มานำเสนออีกครั้งอย่างที่บอกไปนะได้หลายคลิปที่ผ่านมาในช่วงนี้เราก็จะเน้นไปในส่วนของ
รถครอบครัว
รถครอบครัวนะครับ
ช่วงนี้เราเล่นรถหรูบ่อยนะ
รถหรูบ่อยนะครับช่วงนี้นะครับและก็วันนี้นะฮะเราก็จะมีคันนี้นะครับเป็นเจ้า FORTUNER นะครับ ดูหน้าตานะก็จะ
ก็เหมือนปลาดุก
ปลาดุกนะครับ รถคันละล้านนะครับ ก็จะดูจากเป็น All New FORTUNER นะครับแต่ตัวนี้จะพิเศษก็คือจะเป็นเครื่องนะฮะ
2.7
2 เบนซินนั่นเองนะครับเป็นเครื่อง
ใช่
Dual VVTi นะครับสำหรับเจ้า
ใช่
FORTUNER นะฮะ 2.7 นะครับปี 2016 คันนี้นะฮะจะพิเศษอะไรยังไงนะฮะเดี๋ยวเราจะพาไปชมกันให้ทั่วๆเลยนะครับว่าตรงไหนบ้างนะฮะความเดิมความใหม่นะฮะที่สำคัญนะราคาถูกมากๆครับคันนี้ครับผม
ถูกสุด
ครับผม ครับผมสำหรับเจ้า FORTUNER คันนี้นะฮะดูรูปลักษณ์รูปร่างหน้าตาภายนอกนะก็จะคล้ายๆกันกับเป็นเครื่องของดีเซลนะฮะเพราะว่ามันเป็นตัวเดียวกันนั่นเองแต่คนละเครื่องนะฮะแต่สำหรับคันนี้นะครับ
ใช่
ท่านก็จะได้เป็นยางใหม่สีเส้นเลยนะครับมาพร้อมกับล้อ
แม็กอัลลอย ขอบ18
ครับผมเป็น ลาย สัญลักษณ์ของ All New FORTUNER นะครับไม่ว่าจะเป็นตัวดีเซลหรือเบนซินนะฮะตัวนี้นะครับก็จะเป็นในลักษณะเช่นนี้นะครับ
ที่บอกว่ายางใหม่ปีนี้เลยนะคะนี่
ซูมเข้าไปใกล้ๆเลยครับ
ซูมเข้าไปดูเลยปี19 2019นั่นเองนะคะ
ใช่ครับผมเพราะฉะนั้นนะฮะท่านที่ มองหารถหรือว่าซื้อคันนี้ไปนะครับก็ใช้กันยาวๆเลยทีเดียวไม่ต้องไปเปลี่ยนยางฮะให้เสียตังค์นะครับโดยใช่เหตุนะฮะตัวนี้นะครับ
ใช่
อย่างที่บอกไปนะครับว่า รูปลักษณ์ภายนอกนะไม่ว่าจะเป็นภายนอกภายในนะครับออปชั่นต่างๆนะก็จะเหมือนกันกับเจ้าของ ดีเซล
2.4
ใช่ครับเพราะว่าดีเซลก็จะมี 2ตัวนะครับก็จะเป็น
กับ 2.8 สองตัว 2.4 กับ 2.8
ครับผมแต่ถ้าเป็นดีเซลก็จะมี 2.7 ตัวเดียวเท่านั้นเองนะครับ
เบนซินนะสิ
เบนซินอ๋อขอโทษขออภัยเบนซินนะครับเดี๋ยวเรามาดูนะฮะสิ่งที่มันแตกต่างจาก
เล่นมุกเล่นมุก
ตัวของดีเซลนะตัวนี้ก็คือห้องเครื่องนั่นเองนะฮะเดี๋ยวผมจะพาดูห้องเครื่องนะฮะว่ามันแตกต่างอะไรยังไงนะครับ นี่ครับผมใกล้ๆเลยนะครับ ตัวนี้ เครื่องยนต์ยังใหม่ๆอยู่นะ ฝั่งทางนี้เนี่ยก็จะเหมือนดีเซลทั้งหมดเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวนี้ก็จะคล้ายๆเหมือนกันหมดเลย จะแตกต่างก็คือตรงตัวเครื่องนั่นเองนะครับ ตัวนี้จะเป็นนี่ครับ ดูอ้อนะครับ VVTi นั่นเองนะครับ ตัวนี้ 2,700 cc สำหรับเจ้า All New Fortuner คันนี้นะครับ น็อตนะครับตรงคานนะครับ ตัวนี้เขาบอกว่าถ้าจะดูความเดิมของรถให้ดูตรงน็อตตรงคานนะครับ
คานเดิม
ไม่ว่าจะเป็นน็อตนะครับ ทุกตัวนะครับ
ไม่เคยขัน
ไม่เคยขยับนะครับ ไม่เคยขันนะครับ
ไม่เคยขันเอกเอกอย่างนี้แหละค่ะ
ไม่ใช่ไก่นะครับ ก็เลยไม่ขันนะครับ ฝากระโปรงนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นของ Toyota นะครับ ตัวนี้นะครับ เดิมนะครับ เพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยนะครับ ซื้อรถกับเราที่นี่นะครับ เรารับประกันได้เลยว่าใหม่จริงเดิมจริงนะครับ บางท่านอาจจะคิดว่าป้ายแดงหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ เพจจากโรงงานโตโยต้านะครับ อันนี้ ยังใหม่นะครับ ตัวนี้อย่างที่บอกไปนะว่าภายนอกนะครับก็จะดู ไม่แตกต่างกันเลย เพราะว่ามันเป็นรถตัวเดียวกันนั่นเองนะครับ แต่ว่าความแตกต่างมันจะอยู่ที่ภายในเครื่องนั่นเองนะครับ เพราะว่าตัวนี้นะครับก็จะเป็นในเครื่องส่วนของเครื่องเบนซินนะครับ
ซิน
ให้ขุมกำลังอยู่ที่ 2,700 ซีซีนะครับ
จะเงียบ เสียงจะเงียบ
ก็จะได้ในความเงียบนะครับ ตัวนี้แล้วก็จะในช่วงก็จะเป็น speed ตรงช่วงปลายนะฮะในช่วงปลายของ speed นะครับก็จะปลายนั่นเองนะครับของเบนซินนะครับ เพราะว่าส่วนต่างๆก็จะดูนะครับ ความเดิมนะฮะอย่างที่บอกไปว่าการดูรถนะฮะเขาก็จะดูว่าเดิมจริงไหมนะครับ ก็จะดูที่น็อตตรงคานหน้านะครับ ตรงน็อตตรงคานหน้านะครับ ว่ามันเดิมไหมนะครับ ตัวนี้ไม่มีรอยนะครับ ไม่เคยขยับเลยนะครับ เดิมๆจากโรงงานนะครับ สังเกตได้จากตัวนี้นะครับ เป็นรอย mark นะครับ จากโรงงานมาเลยนะครับ ตัวนี้ นะครับ
เดี๋ยวเราไปดู
ท่านก็จะได้โรงงาน ครับผม
ภายในกันเลยค่ะ
ครับผมแล้วเราก็จะไปดูภายในกันแบบไม่ต้องให้เสียเวลากันเลยทีเดียวนะครับ น้องไมดี้จะพาเข้าไปชมกันเลยครับ ภายในนะครับก็จะเป็นเบาะหนัง
หนังแท้สีน้ำตาลจากโรงงานเลยนะคะ
สีน้ำตาลเข้มดุนะครับ แต่ถ้าเป็นเครื่องนะครับดีเซลครับเป็น 2.8 จะเป็นสี ครีมครีมนะฮะเขาเรียกครีมหรือเปล่า หรือสีเบจสีประมาณนี้นะครับ แต่ตัวนี้จะเป็นน้ำตาลเข้มเลยนะฮะจะ ก็จะมี บรรยากาศอีกบรรยากาศหนึ่งนะครับ ข้างในรถนะครับ แต่สำหรับนะครับตัวนี้ภายในจะไม่แตกต่างมากนะครับ ก็คือไม่ว่าจะเป็นในส่วนของระบบนำทาง Navigator ระบบ DVD นะครับ ตัวนี้เชื่อมต่อแบบบลูทูธ นะครับก็จะมี แบบเช่นเดียวกับเป็นเครื่องของดีเซลนะครับไม่ได้แตกต่างกันเลยนะครับและตัวนี้นะครับไม่ว่าจะเป็นพวงมาลัยนะครับ ประตู ท้ายก็จะเป็นระบบไฟฟ้าเช่นเดียวกันระบบปุ่ม Push Start Stop นะครับพวงมาลัย Multifunction นะฮะตัวนี้ก็จะมานะครับไม่ว่าจะเป็น Cruise Control นะครับตัวนี้พร้อมเลยนะครับตัวนี้ ส่วนของเลขไมล์ครับน้องไมตี้คันนี้ครับผม
เลขไมล์คันนี้บอกเลยว่าน้อย
อยู่ในเกณฑ์ที่ว่าน้อยนะครับไม่ถึงแสนโลนะครับคันนี้ วิ่งมา อย่างที่บอกไปนะครับว่าเป็นเครื่องเบนซินท่านก็จะได้ความเงียบนะครับ
เลขไมล์คันนี้นะคะก็อยู่ที่ 84,158 กิโล
ครับผมถือว่ายัง ไม่ถึงแสนนะครับยังน้อยนะครับตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับเทียบ
ใช่ พ วงมาลัยก็เป็นลายไม้นะคะ นี่ก็เป็นลายไม้
ระบบภายในครับจอทัชสกรีนเหมือนกันอย่างที่เรียนไปนะครับ เป็นเกียร์ออโต้นะครับตัวนี้ ขับ2ธรรมดานะครับแล้วก็จะเป็นไม่ว่าจะเป็นการเชื่อมต่อต่างๆนะครับเหมือนกันหมดทุกอย่างเลยครับตัวนี้ไม่มีข้อด้อยเลยนะครับจากเครื่องเบนจากเครื่องดีเซลนะครับ เราดูภายนอกภายในห้องเครื่องกันแล้วนะครับต่อไปเดี๋ยวเราจะมาแจ้งนะครับ ในส่วนของราคาว่า เจ้าคันนี้นะครับ All New Fortuner 2.7 เบนซิน
ที่บอกว่าถูก
ไม่ 80,000 ประมาณ 80,000 กว่านะครับราคาจะอยู่ที่เท่าไหร่นะฮะ ตัวนี้เดี๋ยวน้องไมที่จะแจ้งให้ทราบนะครับ
ราคาเรา ตั้งขายนะคะตอนนี้อยู่ที่ 929,000 บาท
929,000 บาทเท่านั้นเองนะครับสำหรับเจ้า
ใช่ค่ะ
All New Fortuner นะครับ 2.7 ปี 2016 คันนี้นะครับ
16 นะคะ ต่างจากป้ายแดงอยู่ที่ 570,000 เลยนะคะ
ครับผมเพราะว่าถ้าเป็นป้ายแดงรุ่นนี้จะอยู่ที่ 1.4 ล้านเกือบ
ล้านสี่
1.5 ล้านนะครับตัวนี้ บอกได้เลยว่าคุ้มมากนะ
สุดคุ้ม
สุดคุ้ม กับรถแค่ไม่กี่ปีนะครับอยู่ที่ 2-3 ปีเท่านั้นเอง
ใช่ ราคาไม่ถึงล้าน
ครับผม ตัวนี้ราคาไม่ถึงล้านท่านก็จะได้ในส่วนของ Fortuner เลยเป็นรถครอบครัวด้วยตัวนี้
ใช่
เหมาะมากๆนะครับสำหรับช่วง ฤดูหนาว อย่างที่เราบอกไปทุกๆคลิปนะครับว่าช่วงนี้เราก็จะเน้นในส่วนของครอบครัวเพราะสถาบันครอบครัวสำคัญที่สุดนะครับ ครับผมถ้าหากว่าท่านผู้ชมนะฮะสนใจที่จะชมรถคันนี้นะฮะสามารถติดต่อเข้ามาได้นะครับที่เบอร์ติดต่อที่มงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลของเรานะฮะหรือว่าเข้ามาชมรถด้วยตัวท่านเองได้นะครับที่อุบลของเรานะครับเปิดทุกวันนะครับไม่มีวันหยุดที่ฝ่ายขายของเรา
มงคล ใช่
สามารถเข้ามาชมได้ทุกๆวันหรือว่าท่านสนใจจะ ต้องการที่จะดูรีวิวรถคันไหนสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้นะฮะแล้วผมกับน้องไมตี้ก็จะนำรถนะครับมาที่ท่านคอมเมนต์มาให้ชมกันนะครับ สำหรับคลิปต่อๆไปนะครับว่าเราสองคนนะครับติดตามดูนะครับว่าสองคนนะครับจะ เอารถรุ่นไหน
ใช่
ยี่ห้ออะไรมารีวิวให้นะครับ รับรองว่าเป็นรถที่ใหม่นะครับ แล้วก็ราคาถูกแน่นอนครับ อย่าลืมนะฮะกด Subscribe นะครับ กดแจ้งกระดิ่งแจ้งเตือนนะท่านจะได้ไม่พลาดคลิปนะครับ ทุกคลิปของมงคลคาร์เซ็นเตอร์อุบลของเรานะครับสำหรับวันนี้ เราสองคนนะครับ
ขอลาไปก่อน
จนกว่าจะพบกันใหม่ในคลิปต่อๆไปครับผม
สวัสดีค่ะบ๊ายบาย
สวัสดีครับ